ป๊อกทนไม่ไหวขอแฉมาร์กี้รับตกใจอยู่กันมานานเพิ่งเห็นร่างนี้ สายปาร์ตี้ตัวแม่นาทีนี้ต้องยกให้กับมาร์กี้ราศี ที่เราจะเห็นเบื้องหลังช่วง after party งานแต่งหมากคิมที่สาวมากกี้นั้นปล่อยจอยหนักมาก นอกจากงานนั้นสาวมากกี้ก็ได้ไปเที่ยวปาร์ตี้ถี่ๆจนกระทั่งล่าสุดสามีสุดที่รักป๊อกภัสสรกร เปิดใจบอกว่าต้องยอมรับว่าผมก็ตกใจครับตกใจเพิ่งมารู้จากผู้หญิงคนนี้จริงๆเมื่อไม่นานมานี้เอง เพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยโหดกว่าผมเยอะมากผมรู้สึกว่าอยู่มาหลายปีทำไมเราเพิ่งเห็นเขาแบบนี้ แต่ไม่ใช่ไม่ชอบนะชอบรู้สึกดีมันทั้งนี้ไม่ห้ามโตแล้วมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองกันได้แต่หลายครั้งที่ตนชอบหรือสะใจเล็กๆก็คือได้เห็นช็อตเด็ดเขาที่เขาไม่อยากให้เห็นได้แต่ถ่ายคลิปเก็บไว้กินอะไรไปเราเห็นหมดเลย เอาออกมาหมดเลยสุดจริงครับพี่สุดจริง